โอ้โห ไอ้ฟุกแกะกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ได้แสงแสงมันนี้อ่ะ
สองลูกเลย เหรอสองลูกเลยโอ้โห
แสงกูไม่อยู่สอง
โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้เหี้ยนั่งแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยแสงคู่เลย
โอ้ยเหี้ย เราพร้อมบุก
ล่าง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 
มันบ่นอะไรเหี้ยบอกมาล่าง
เอ้าไอ้เหี้ยจะบอกทำไมอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อะไร อะไรอะไร
ไปตายเหอะไอ้สัตว์ กลางกลางกลาง กองกองกองใต้เบียง
เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
เอายิงเข้าไปลมอ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ลงเลยได้
มึงรู้ว่ามันแสงมามึงก็วิ่งไป
โอ้
เฮีย
กูกล่าวมันจะผล สองลูกเลย
กูโดนสองเหมือนกัน มาแล้วมันมาแล้ว
อยู่กลาง
กองกอง มันเป็นแผนน้อง
โอ้โห
ซับได้ดี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แผนผมแผนผม
ดังปี๊ดเลยเมื่อกี้
แสงอีกแล้วเฮียเอ้ย
โอ้ พ่องไปนะว่าเราไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแสงแสงแสง
โอ้โห กูก็เดิน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยข้าง
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเบียง
แต่
เบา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 
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เอ้ยเกิดแล้วเฮียครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหี้ย
ไอ้แกเป็นตัวล่อ
ยิงไม่ได้เลย สันดานพวกมึงอะรอบแรกชอบดันล่าง กูเริ่มมาดัก
ฮุเล่ ฮุเล่
โอ้ย เอฟเอ็นอีกแล้วเบียงเอ็นเบียงลงแล้วลงแล้วได้เบียงได้เบียง
โอ้
ได้เบียงได้เบียงได้เบียง ขึ้นหมดแล้ว
กูเกิด อยู่ทางขวา
ไม่มีไม่มีไม่มี สายสายกองหมูอะ
<laughs> มันอยู่ยาว
มึงทำอะไรบนเลยพวก หลัง งง
Headshot.
อ่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พร้อมรอบนี้
โอ้น้อง น้องยังอ่อนหัดสำหรับพวกพี่นะ ไม่ยามเกิดเนี่ย
หัวมัน
ทำงานเป็นทีม
สร้างแล้วเว้ยเบียงเบียง หลังหลังไอ้แกมหลัง
เกิดแล้ว
เรา
ของคุณพ่ายแพ้
ว่าแล้วมันต้องอยู่โม อะไร มึงรู้นะมึงไม่ต้องเรียกกูไม่ชอบ อวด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 
แสงกูโดนแสงอยู่
เฮ้ย
ไอ้บุ๊ก สิบลบแล้วนั่นน่ะ โคตรจากอ่ะ มันวางแล้ว โอ้ยไม่มันสะท้อน
มาแล้วมาแล้ว ที่วางที่วาง รถรถรถ
เฮ้ย
ไอ้แกมไม่บอกหัว
ทีมของคุณพ่าย
กูเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเหลือแปด
เหี้ยไม่ตายเลย วางไม่ได้ บินดิระเบิดกูบินดิ
เย้
ถูกต้อง
โลด
ทีมของคุณพ่าย
มึงโดนกระทืบไปแย่ เอายังฟุก
เอาอะไรอ่ะ
มึงรับมุกกูหน่อยดิ
เฮ้ยข้าง
ตัวล้อเว้ย
กลางกลางซาก
ล่างตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง ใช่ป่ะไม่รู้ไอสัตว์กูมั่ว
ไอ้สัตว์กูก็หาไม่ถูก
กลางกลางกลางไอ้แก้มกลางรถรถรถ
สมควรให้ตายเลยอ่ะ จะไปไหนไอ้สัตว์โอ้ยดาวมืด
สัตว์กูโดนแสงเลยเฮีย
กูก็โดนกูยังงงเลย
ไอ้กลางซากไอ้เหี้ยหลัง
อยู่ไหน
หลัง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อวดได้เลย
ล้างเลยล้างเลย
โอ้โห
สร้างจัดออกไปแล้วออกไปแล้ว
โดนไปแล้ว
กลางลงเลยฟุกอยู่กลางอยู่กลาง
จัดไปจัดไปกลางคุยอะไรกูเห็นรถกูเห็นมันอยู่
หลังรถ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เต็มตีนนี่ กูยิงรวมกันยี่ยี่ยี่สิบตัวแล้วนะ
กลางกลางกลาง ไอเบียร์มาแล้ว
โอ้
ซากกู
ไอ้เหี้ยวิ่งช้าจังวะ ตัวระเบิด
ไอ้เหี้ยนี่ยิงไม่เคยตายเลยสัตว์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหี้ยเลยตั้งนานได้ร้อยเจ็ดสิบ มีแต่เลือดหยดไปเนี้ย
โอ้ยเหี้ยจบแล้วนี่วะ